กว่าจะเป็นลุง The Apprentice เรื่องราวการขึ้นสู่อำนาจของโดนัลด์ ทรัมป์
อี โอเค
คือจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะดูนะ คือเห็นภาพโปรโมทมาสักพักก็แหละที่แบบว่ามีเซบาสเตียน สแตนแล้วก็ make up กลายเป็นโดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นมา แต่ว่าพอช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาแบบโอ้ชื่อโดนัลด์ ทรัมป์มันมาใช่ไหมเสร็จแล้วชื่อไทยมันได้ใจมากเลย ชื่อไทยว่ากว่าจะเป็นลุง
อืม
ก็เลยต้องขอดูสักหน่อยแล้วเรื่องนี้
อ่าเป็นไง ไปดูเนื้อเรื่องมันคือมันเป็นเนื้อเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร
คือเนื้อเรื่องเนี่ยนะมันก็จะพูดถึงจุดเริ่มต้นสายอาชีพของโดนัลด์ ทรัมป์เลยนะย้อนไปประมาณยุค 70 เลยที่ตอนนั้นเนี่ยโดนัลด์ ทรัมป์ยังอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยังอยู่ภายใต้บริษัทของพ่อตัวเองที่ทำธุรกิจ
เขาใช้ คำว่าโดนัลด์ทรัมป์เลยใช่ไหม
นี่คือหนังประวัติเลย
อ๋อเหรอนึกว่าเป็นหนังเสียดสีตลกตลก
ใช่ ตัวจริงหมดทุกอย่างอ้างอิง character ที่มันพูดถึง
อ้างอิง ธุรกิจจริง
มีตัวตนจริงหมดเลยใช่ ตึกทรัมป์ทาวเวอร์ที่พูดถึงธุรกิจที่ไปทำคาสิโนที่แอตแลนติกซิตี้ทุกอย่างจริงหมด
อ่า อืม
มีตัวตนจริงหมดเลยแล้วก็เล่า detail ชีวิตช่วงหนึ่งแล้วกันนะก่อนที่เขาจะลงเลือกตั้งในสมัยแรกหนังน่าจะจบตรงประมาณยุค 2000 ต้นๆตอนที่เขาทำหนังสือตอนที่เขาเขียนหนังสือ
อ่า
ที่เล่าประวัติความสำเร็จในชีวิตของเขาอะ
อ่า
แต่ว่าคือหนังเรื่องนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุค 70 ที่ตอนนั้น ยังเป็นหนุ่มใสๆคนหนึ่งที่ยังไขว่หาความสำเร็จที่ต้องการหลุดพ้นจากเงาของพ่อตัวเองคือพ่อเขาก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่รวยมากในสังคม อเมริกันที่แบบว่าทำธุรกิจซื้อขายที่ดินหรือสิ่งก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้สนใจการเมือง
อืม
ยังมองการเมืองเป็นแค่แบบกลุ่มทุจริตกลุ่มคอร์รัปชันที่แบบตัวเองซื้อได้อยู่เลยแต่ว่า ไขว่หาอำนาจของความร่ำรวยทางเศรษฐกิจมากกว่า
อ่า
คือหนังเนี่ยพูดไปไม่ค่อยมีพล็อตเรื่องนะ
เหมือนดูชีวิตคนไปเรื่อย
ใช่แต่ว่าเราจะเห็นที่มาของแนวความคิดของโดนัลด์ ทรัมป์อะว่ามาจากอะไรบ้างอะ
ๆอืม
ความ เจ้าเล่ห์ความเฉียบขาดความยิ่งใหญ่ของเขามันเกิดจากอะไรอะหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องส่วนนั้นน่ะ
อ่า
คือหนังเรื่องนี้ ดูจบแล้วไม่รู้จะเกลียดหรือจะชอบโดนัลด์ ทรัมป์ดีอะ คือ
กระอักกระอ่วนขนาดนั้น
บอกไม่ถูกอะคือบางอย่างที่เขาทำมันก็เจ๋งดีนะเว้ย โคตรเจ๋งอะคนคนนี้เด็ดขาด เวลาถ้าพูดถึงธุรกิจคุณต้องเป็นคนอย่างเงี้ยไม่งั้นคุณเอาชนะคนอื่นไม่ได้
เทามากไหม
แต่ เทาโคตร
เหรอ
เทาเข้มเลยอะเทาเข้มเลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ เกือบดำแล้วอะเทาแบบ
อ่า
สุดขั้วแล้วอะ คือเนี่ยแหละมุมนึงก็คือถ้าไม่ฉลาดไม่เจ้าเล่ห์ขนาดทรัมป์เอาตัวไม่รอดแต่มุมนึงวิธีการที่เขาใช้มันก็
อืม
แรงไปนะมันไม่ใช่คนดีอะ
อ่า
แต่นี่คือธุรกิจที่แบบเชือดเฉือนกันทุกฝีก้าวอะคุณอ่อนแอไม่ได้อะ
ไม่งั้นก็ไม่รอด
แม้ก็ไม่รอดนี่คือที่มาเลยล่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันพูดถึงคล้ายๆกับว่าแนวความคิดอะ เวลาที่เรา เห็นบทสัมภาษณ์ของโดนัลด์ ทรัมป์อะหลายๆคำพูดอะมันมาจากไหนอะ มันมาจากการเรียนรู้ผ่านชีวิตของเขาเลยนะ
อืม อืม
ที่ คือระบบธุรกิจของเขาอะกับระบบการเมืองไม่ต่างกันอะ
อืม
คุณจะยิ่งใหญ่ในระบบธุรกิจคุณต้องทำตัวยังไงคุณต้องคบกับใครบ้าง คุณต้องเจ้าเล่ห์ขนาดไหนคุณต้องแบล็กเมย์ใครหรือเปล่า คุณต้องมองการไกลไหมคุณต้องมองขาดไหมในระบบอะ การเมืองกับธุรกิจไม่ต่างกัน
มันให้แนวคิดของคนที่ทำธุรกิจเจ๋งๆได้ไหมหมายความว่าเราไม่ได้อยากทำตามหรอกนะในความเป็นเทาอะแต่มันเปิดมุมมองไหมว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เหรอวะอะไรเงี้ยมีอารมณ์นั้นเกิดขึ้นกับหนังบ้างไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น เรายังรู้สึกว่ามันมุ่งโฟกัสไปที่ด้านมืดมากกว่า
อ่า
ไม่ได้มองว่าถ้าอยากเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จต้องทำแบบทรัมป์แล้วจะดีไม่ใช่ แต่ถ้าอยากจะเป็นแบบทรัมป์ทำแบบนี้สิ ซึ่งเส้นทางไม่ขาวอ่ะ
ไม่สวยเลย
ไม่สวยเลยมีทั้งเล่นแง่ทางกฎหมายเรื่องที่เราเคยได้ยินกันคดีความเกี่ยวกับเรื่องการไม่จ่ายภาษี เขาก็มีธุรกิจธุรกรรมที่ทำให้แนวทางการนั้นหลบเลี่ยงกฎหมายมาได้เพราะอะไร
อืม
การที่ คบกับกลุ่มคนน่าสงสัยในทางการเมืองในทางกฎหมาย ความเจ้าเล่ห์การแบล็กเมย์ยังมีเลยนะคือไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้รอดมาได้ไงไม่โดนโดนัลด์ ทรัมป์ฟ้องอ่ะ
มันอาจจะเป็นแบบเอามาจากหนังสือทั้งนั้นหรือเปล่าวะ
คือถ้าหนังสือกล้าเขียนขนาดนี้ก็เจ๋งเกินโดนัลด์ ทรัมป์ไปแล้วล่ะ คือตัวหนังมันทุกมิตินะ
มันเหมือนรู้ลึกถึงขนาดว่าจิตใจทำขนาดนั้นคิดอะไรทำอะไรอย่างนั้นเลยฮะ
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่สวยงามอะ เรื่อง dark side เลยอะ
อืม
แม้แต่ปัญหาส่วนตัวนะปัญหาเรื่องราวที่เขามีกับคู่แต่งงานของเขาเนี่ยอีวาน่า
อ่า
ทรัมป์เนี่ย ที่มันมีปัญหาภายในด้วยมีถึงขนาดแบบการทารุณการทำร้ายร่างกายกันภายในครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่แฟนเก่าที่เลิกกันแล้วแต่เขายังเป็นคนปัจจุบันที่ยืนข้างทรัมป์ในวันที่เขารับตำแหน่งอะไรเงี้ยแต่ในหนังเรื่องนี้มันพูดถึงจุดหนึ่งที่เกิดความแตกหักอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เขาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็น่าสนใจเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ทรัมป์คบอะ
อืม
มาเฟียทนายเจ้าเล่ห์
อืม
อะไรเหล่านี้โอ้โห dark side นะคือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยหลุดจากตำแหน่งไปแล้วข้อหา อะไรนะ
ผิดจริยธรรมอะไรเงี้ยเหรอ
ถูก
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันจะโดนประมาณเนี้ย
ต้อง เออ 100% อะหลุดจากตำแหน่งไม่มีสิทธิ์จะสมัครเลยด้วยซ้ำไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในอเมริกาถ้าคุณก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งตรงนั้นแล้วความผิดจะโดนพอดไว้ก่อนไม่เป็นไรอะไรเงี้ยซึ่งตัวหนังเองเลยอาจจะกล้าเล่นเพราะอย่างนี้ก็ได้นะไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วทางกฎหมายมันทำได้ยังไงอะไรเงี้ย
อา อืม ใช่ อย่างแม้กระทั่งตอนก่อนเลือกตั้งที่จะชนะเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องโสเภณีทรัมป์ก็จ่ายเงินมีชัดเจนแล้วก็แบบข่าวออกมาชัดเจนเลยว่าเออมันมีจริงๆแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยแต่ว่าก็ยัง ไม่สามารถ ทำอะไรได้
ทำอะไร <laughs> ทำอะไรก็ได้จริงๆแล้วคือเรื่องนี้มันชัดเจนมากนะอย่างกรณีสำคัญกรณีหนึ่งก็คือคดีที่เขากำลังจะขอซื้อตึกเก่าคือในยุค 70 เนี่ยมันก็พูดถึงว่านิวยอร์กเองเนี่ยมันก็เสื่อมโทรมระดับหนึ่งนะช่วงเศรษฐกิจตกต่ำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็ทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วความเจ๋งของทรัมป์คือการมองการไกล คือมองขาดในระบบธุรกิจ
ว่าเดี๋ยวมันจะต้องอย่างนั้นอย่างงี้งั้นเรา take เลยหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง มองเลยว่านิวยอร์กเนี่ยถึงคุณจะมองข้ามมันตอนนี้นะคือปีนั้นคือ
แย่
เศรษฐกิจแย่มากแต่ก็บอกว่าเขาจะทำให้อเมริกา great again เนี่ย
Great again กูว่าแล้ว
มาจากตรงเนี้ย
<chuckles>
แล้วเขามองว่านิวยอร์กมันต้องกลับมายิ่งใหญ่มันจะกลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจคุณต้องเริ่มจากตรงนี้คุณต้องกว้านซื้อ สิ่งที่คุณเรียกว่าขยะเก็บไว้ก่อนและพัฒนาให้เป็นทอง
อา อา
และไม่มีใครเห็นด้วยกับเขา แต่ว่าเขาผลักดันจนได้ส่วนหนึ่งที่กลายเป็นปัญหาจนถึงคดีความจนถึงตอนเขาดำรงตำแหน่งเนี่ยคือเรื่องภาษี เพราะว่าการจะสร้างตึกใหม่ซื้อพื้นที่ที่เป็น
อืมๆ
เรียกว่าส่วนหนึ่งนโยบายพัฒนาเมืองของนิวยอร์กอ่ะมันต้องผ่าน
อา
เขาเรียกว่าอะไรสภาเมืองอ่ะ
อาๆๆ
ซึ่งนักธุรกิจ จะทำอะไรก็ตามมันต้องเสียภาษี
อา
ให้กับสภาเมืองเป็นมูลค่ามหาศาล
อืม
คือในหนังเรื่องนี้พูดถึงว่าหลักประมาณ160ล้านอ่ะภาษีอ่ะ
อืม
แต่ทำไม่จ่ายสักแดงเดียว
อืม
ด้วยการแบล็กเมย์
อื้อฮือ
เอากฎหมายเอาช่องว่างกฎหมาย เพื่อจะหลบเลี่ยงการเสียภาษีนี่หนังมันพูดอย่างนี้เลยอ่ะ นอกจากความเฉียบขาดแนวทางของนักธุรกิจแล้วอ่ะความฉลาดความเจ้าเล่ห์หรือแม้แต่คนที่เขาคบอ่ะ
อืม
ส่วนสำคัญเลยนะทรัมป์เนี่ยแวดล้อมไปด้วยบุคคลที่มีแนวความคิดที่น่ากลัวในฐานะ นักธุรกิจ นี่
อืม
หนังถ้าจะแตะการเมืองน้อยมากนะหนังเรื่องนี้จบก่อนที่เขาจะลงสมัครครั้งแรกไงมันเลยยังไม่รู้ว่าตอนที่เขาขึ้นสู่ความเป็นนักการเมืองเนี่ย คนรอบข้างเขาจะขนาดไหนก็ไม่รู้นะ แต่เนี่ยแค่ระบบธุรกิจนี่ก็
อืม
เต็มเหนียวแล้วอะ
อืม เหนือสิ่งอื่นใดผมว่า เรื่องการเมืองเป็นเรื่องแน่นอนมันยัง sensitive อยู่ตลอดกาลแหละแต่ว่า มันก็เป็นอีก part หนึ่งที่ทำให้เราได้ดูแล้วกัน ว่า
อืม
โอเคมันมีข้อมูลแบบนี้โผล่มาเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูนะส่วนว่าจะมีข้อมูลอะไรบางทีหลายคนอาจจะเห็นแย้งว่าแบบเฮ้ยมึงลัทธิอย่างนั้นเหรอคุณอ่ะอันนี้เป็นอันนึงแล้วกันที่ให้เราได้ดูเป็นสื่อชนิดหนึ่งที่ทำให้เราได้ดูมุมมองความเป็นทรัมป์แล้วกันนะ ซึ่ง
ใช่ใช่
เราไม่ได้บอกว่าดีหรือแย่ขนาดนั้นแต่หนังมันเล่าอย่างนี้จริงๆอ่ะซึ่งแบบเชี่ยก็ถือว่ายอมในความใจเหมือนกันนะพูดตรงนะหนัง
อา ใช่
ผมว่าวงการไทยก็คงจะยากที่จะไปถึงจุดนี้
ไม่มีทาง
ใช่ บ้านเรานี่คือแบบน่าจะยากมากอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเลยทำให้เห็นว่าโอ้หนังเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหนจะ enjoy แต่ถ้าสนใจการเมืองผมว่าเอาเลย
คือเราก็แปลกใจนะคือเราเองเข้าไปด้วยไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้ที่มาที่ไปของหนังเรื่องนี้นะนอกจากดารานำเนี่ยแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนังเรื่องนี้จุดประสงค์คืออะไรไงจะโจมตีไหมคือถ้าเหมือนเป็นสารคดีของไมเคิลมัวร์เมื่อก่อนนะคือเขาด่ารัฐบาลด่าจอร์จบุชอะไรเงี้ยชัดเจนว่าเขาอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังชีวประวัติก็ไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่าจะหนังชูทรัมป์หรือเปล่าก็ไม่รู้
น่า based on true ไหม
จะหนังต่อ หรือว่าจะหนังต่อต้านจะหนังแบบประชดด่าไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พอไปดูแล้วความสนุกมันอยู่ที่
character
เรื่องราวอะ character อะอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือการแสดง
อืม
คือ คุณเห็นในตัวอย่างคุณอาจจำหน้าไม่ได้แต่นี่เขาคือคนที่เล่นเป็นบักกี้ <chuckles> ในโลกของ Marvel อะ
<chuckles>
แต่ makeup แล้วลีลาการแสดงเขาอะโคตรทรัมป์อะวิธีการแบบวิธีการพูดจาการใช้ท่าทางสีหน้า
<chuckles>
วิธีการพูดอะโคตรใช่อะวิธีการเจ่อปากเงี้ยโอ้โฮแบบ
<chuckles>
โคตรทรัมป์อะ แล้วก็มันพูดถึงหลายยุคไง มันเห็นตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นหนุ่มๆอายุสัก30ต้นๆจนถึงประมาณ50อะแล้วก็มี makeup ช่วยที่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกของเขาไปเรื่อยๆจนเป็นภาพจำที่เราเห็นทรัมป์ในยุคปัจจุบันรวมถึงสไตล์ภาพด้วยนะคือหนังเรื่องนี้มันเล่าไม่น่าเบื่อแบบหนังสารคดีไงมันมีลูกเล่นในการใช้สไตล์ภาพมันเยอะมาก ตอนยุค70มันทำเหมือนหนังฟิล์ม เก่าๆอ่ะ
อา
ผสมผสานระหว่าง footage หนังกับ footage จริงที่ถ่ายสภาพสังคมมาประกอบกันแล้วก็มีเอกลักษณ์ของสไตล์ภาพอะปนอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็วิธีตัดต่อวิธีการใช้มุมกล้องอะไรเงี้ยโหมันดูแบบหวือหวามาก
อา อา
พอยุค 80 มีกิมมิคใหม่เหมือนวิดีโอขึ้นมาเหมือนงานทีวีขึ้นมาอะไรเงี้ย
อา
สไตล์ภาพก็เปลี่ยนนะให้มันรู้สึกได้แล้วก็นั่นแหละวิธี move กล้องวิธีตัดต่อก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยพอถึงยุค 2000 ยุค 90 ก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมๆ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่ง คือหนังเรื่องนี้อย่างที่เราบอกว่าพล็อตมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าทรัมป์จะทำอะไรเพื่อไปไหนอ่ะ
อาๆๆแต่ไม่ได้เห็นความเป็นทรัมป์อะ
ตาม ใช่ทีละนิดทีละนิดทีละนิดไป
อืม
โดยมีลูกเล่นมีการแสดงนี่แหละเป็นตัวที่ดึงคนดูให้ติดตามหนังไปเรื่อยๆคือหนังจบแล้วเราแบบจบแล้วเหรอกำลังเพลินอยู่เลยอะ
คือมึงทำอะไรอีกมึงจะป่วนอะไรอีกมึงจะล็อบบี้ใครมึงจะซื้อตึกไหนมึงจะเลี่ยงกฎหมายอะไรอีก
คือ เออ ใช่ คือ มันไม่มีไคลแม็กซ์ชัดเจนที่แบบบอกอ๋อถึงจุดนั้นแล้วทรัมป์คือจุดสูงสุดแล้วจบอะไรเงี้ย
พิชิตแล้วพิชิตแล้ว
ใช่แต่แบบเออลีลามันเจ๋งว่ะลีลาของทรัมป์มันไปเรื่อยว่ะมันทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึก
อืม
เราไม่ได้รู้เรื่องของทรัมป์เยอะไงจากข่าวจากอะไรเงี้ยเราเห็นจากในหนังเรื่องเนี้ยกูเชื่อจริงไม่จริงไม่รู้แต่กูเชื่ออะไรเงี้ย
อืมอืม อืมเออเออ
เออ
เอออ่ะให้คะแนน
ถือว่าน่าลองนะถ้าใครสนใจคือ ถึงว่าจะไม่ใช่ชอบการเมืองอเมริกาขนาดนั้นถึงจะไม่ได้รู้จักทรัมป์ขนาดนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าหนังมันก็มีลูกเล่นมีดีบางอย่างให้น่าติดตาม มีความสนุกที่ดูได้ง่ายไม่ใช่หนังชีวประวัติแบบ100%
อืม
ไม่ใช่หนังที่แบบยึดโยงกับความจริงแบบเป๊ะๆจนแบบ นั่งดูข่าวอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นมันมีลูกเล่นที่ดีงานก็มีเอกลักษณ์การแสดงสุดยอดหลายๆส่วนก็ถือว่า work น่าลองอยากให้ลองแล้วกันก็ขอให้ที่8คะแนนครับ
8คะแนนตอนแรกนึกว่าหนังเสียดสีหนังตลกตลกแบบ ทำมาเสียดสีเล่นๆแต่ว่าเฮ้ยเอาไปมาหนังจริงจังว่ะ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อืมอืมอืมใคร ชอบไม่ชอบ มาคอมเมนต์บอกกันได้ จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ควรจะรีบไปดูนิดนึงนะ
ใช่ไม่น่าจะอยู่นานนะ
ก็ด้วยโปรแกรมใหญ่เบียดอยู่มากเลยตอนนี้ ฉะนั้นถ้าใครสนใจผมว่าควรไปดู ก่อน ถ้าเกิดอยากจะไปดูนะ ไปดูก่อนเลย แล้วก็ เพราะว่าการมันออกอะไรเงี้ย ฉะนั้นใครคิดเห็นยังไงบอกเราได้ทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะเจอคอนเทนต์ของพวกเราเต็มไปหมดเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับ กว่าจะเป็นลุงนะ